สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองมองหวยลาวเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดีนะครับก็ลองเข้ามารับชมคลิปนี้กันดูนะครับเผื่ออาจจะมีเลขที่ตรงใจกับเพื่อนๆบ้างนะครับ เอาละครับเราไปดูหวยลาวงวดล่าสุดนี้กันเลยนะครับแอดมินได้ทำการจับคู่สองตัวและสามตัวเด่นมาให้แล้วนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเด่นๆก็ฟันไปที่เลขเจ็ดได้เลยนะครับแอดมินชอบมากนะครับ ใครที่ชอบเลขเจ็ดก็สามารถตามกันได้นะครับเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเลขห้านั่นเองนะครับขาดไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับเดือนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนนี้นะครับห้าออกเยอะที่สุดนะครับเลขต่อไปนะครับก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะครับ เลขศูนย์นะครับมันมายังไงนะครับก็ได้มาจากตามเพจต่างๆนั่นเองนะครับเขาได้ให้ศูนย์กันไว้มากที่สุดนั่นเองนะครับ และเลขชุดสองตัวก็มีดังต่อไปนี้นะครับได้ทำการจับคู่ไว้ให้แล้วนะครับ และสำหรับชุดเลขสามตัวก็จับคู่มาให้นะครับมีดังต่อไปนี้ อย่าลืมนะครับสำหรับเลข ห้า ศูนย์ เจ็ด จดเอาไว้ให้ดีนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเลขในงวดถัดไปนะครับหากใครที่ต้องการเลขเด็ดก่อนใครนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยขอให้รวยๆเฮงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ